สวัสดีครับพบกับผมเต้ EndlessChannel อีกแล้วนะครับผมวันนี้เราอยู่กันใน Tekken Profile ตัวละครที่จะพูดถึงในวันนี้เนี่ยมี สาม ตัวครับผมคือ Alex Roger และ Roger Junior ครับผมขอเริ่มที่ Alex ก่อนเลยนะครับ ชื่อจริง Alex สไตล์การต่อสู้ มวยปล้ำสไตล์คอมมานโด สปีชีส์ไดโนเสาร์ เรื่องของอเล็กเริ่มต้นขึ้นเมื่อเขาถูกโคลนนิ่งขึ้นมาจากซากฟอสซิล โดยด็อกเตอร์บอสโคโนวิชพร้อมกับโรเจอร์ ในตอนที่คาซึยะขึ้นเป็นผู้บริหารมิชิมะไซบัตสึในช่วงเวลาก่อนเริ่มการแข่งขัน tekken ครั้งที่สองครับ และได้รับการฝึกศิลปะการต่อสู้โดยอาร์เมอร์คิง อเล็กเกิดจากแนวคิดของด็อกเตอร์บอสโคโนวิชที่ต้องการผสมผสานระหว่างศิลปะการต่อสู้และสัตว์ป่า มีข่าวลือว่าด็อกเตอร์อาร์เบิลได้ขโมยผลงานของด็อกเตอร์บอสโคโนวิชซึ่งก็คืออเล็กและโรเจอร์ไปเก็บไว้ในห้องทดลองลับๆของเขา อเล็กเกิดจากการผสมพันธุกรรมระหว่างยีนไดโนเสาร์ยุคก่อนประวัติศาสตร์และยีนของกิ้งก่า รวมทั้งเขายังได้รับยีนของโรเจอร์อีกด้วย ในตอนจบของ tekken สอง อเล็กได้ทำการศึกษาฟอสซิลไดโนเสาร์ตัวหนึ่ง ก่อนที่หน้าของไดโนเสาร์ในฟอสซิลจะขยับ อเล็กออกวิ่งไปที่ภูเขาด้วยความเร็วสูง เมื่อถึงยอดเขา อเล็กกระโดดชูกำปั้นขึ้นฟ้าด้วยอาการดีใจสุดขีด ขออธิบายเพิ่มนะครับเผื่อมีคนงง ผมยอมรับว่าดูทีแรกก็งงเหมือนกัน คืองี้อเล็กต้องการฟื้นคืนชีพเผ่าพันธุ์ตัวเองครับ ในตอนจบหลังจากที่อเล็กทำการศึกษาและประสบความสำเร็จในเบื้องต้นเนี่ยทำให้เขาดีใจมาก จนเป็นที่มาของฉากจบนั่นเองครับ แล้วก็ไม่ต้องสงสัยนะครับ ถ้าใครเล่นภาคหลังๆแล้วไม่เห็นอเล็ก เพราะว่าตัวละครนี้ปรากฏตัวแค่ภาคสองและภาค Tag Tournament หนึ่งสอง เท่านั้นครับ ซึ่งส่วนตัวผมก็ไม่แปลกใจเท่าไหร่นะ มันเป็น character ที่ไม่ค่อยน่าจดจำอ่ะ คือมันตลกว่า raptor ที่กรงเล็บแหลมๆมาเอามาใส่หัว คุณลองนึกภาพตามนะ raptor มันน่ากลัวตรงฟันมันกับเล็บของมัน จริงไหม <laughs> เอามันมาใส่นวมเพื่อให้มันดูขี้ขู่ขึ้น มันขี้ขู่ขึ้นตรงไหนวะ <laughs> อยากจะลืมมันไปด้วยซ้ำไอ้ตัวนี้ โอเคครับ มาต่อกันที่โรเจอร์แล้วกัน เนื้อเรื่องจะแบ่งออกเป็นสองส่วนนะครับ คือโรเจอร์และโรเจอร์จูเนียร์ซึ่งเป็นลูกของเขานะครับ ที่มาของโรเจอร์เนี่ยเหมือนกับอเล็กทุกอย่างเลยครับ ต่างกันแค่ว่ายีนของโรเจอร์ถูกโคลนขึ้นมาด้วย ดี เอ็น เอ ของจิงโจ้ เรื่องของโรเจอร์เริ่มขึ้นเมื่อคาซึยะเห็นว่าโรเจอร์และอเล็กมีนิสัยค่อนข้างติงตองนะครับ เกินกว่าจะเอามาใช้งานหรือดัดแปลงอะไรต่อไปได้ เลยตั้งใจจะสั่งฆ่าพวกเขา แต่โรเจอร์และอเล็กก็หลบหนีออกมาได้สำเร็จ ระหว่างที่พวกเขาทั้งคู่หลบหนีก็ได้มาพบกับอาร์เมอร์คิงซึ่งเป็นคนสอนศิลปะการต่อสู้ให้พวกเขา เอาตรงๆนะ พวกเอ็งสื่อสารกันยังไงว่าสามสปีชีส์เลยนะ เฮ้ยจิงโจ้ไดโนเสาร์คน <laughs> หลังจากนั้น โรเจอร์กับอเล็กก็ได้เข้าร่วม tekken ครั้งที่ สอง พร้อมๆกันครับ ในตอนจบของโรเจอร์ใน tekken สอง จุนคาสมะ ซึ่งเป็นหนึ่งในสมาชิกขององค์กรคุ้มครองสัตว์ป่า ได้แฝงตัวเข้ามาใน tekken ครั้งที่ สอง เพื่อหาเบาะแสการลักลอบค้าสัตว์ป่าใกล้สูญพันธุ์อย่างผิดกฎหมาย จุนได้เจอกับโรเจอร์และอเล็กก่อนจะพาทั้งคู่ไปปล่อยที่ออสเตรเลีย ซึ่งเป็นที่ที่ปลอดภัยที่สุดในขณะนั้น ระหว่างที่ใช้ชีวิตอยู่ที่ออสเตรเลีย โรเจอร์ได้เจอกับจิงโจ้เพศเมียก่อนจะมีลูกด้วยกัน และให้ชื่อลูกว่าโรเจอร์จูเนียร์ ยี่สิบ ปีต่อมาหลังจากจบการแข่งขัน tekken ครั้งที่ สอง โรเจอร์ถูกลักพาตัวไปโดยไม่ทราบสาเหตุทำให้โรเจอร์จูเนียร์และแม่ของเขาต้องเข้าร่วม tekken ครั้งที่ ห้า เพื่อออกตามหาโรเจอร์ ในภาค ห้า นี้เนี่ยถ้าใครสงสัยจะพบว่าจิงโจ้มีกระเป๋าหน้าท้องนะครับและมีลูกจิงโจ้อยู่ด้วย นั่นคือแม่ของโรเจอร์จูเนียร์นะครับส่วนที่อยู่ตรงกระเป๋าหน้าท้องนั้นน่าจะรู้นะว่าใคร ในตอนจบของภาค ห้า เนี่ยหลังจากต่อสู้ตะลุยกันมานานทั้งแม่ทั้งลูก ในที่สุดโรเจอร์จูเนียร์ก็พบพ่อของเขา แต่สิ่งที่พบคือพ่อของเขาทำตัวสำมะเลเทเมาไม่สนใจครอบครัว และหนีความรับผิดชอบในฐานะพ่อไปเฉยๆ คือสรุปไม่ได้โดนลักพาตัวหาเหวเลย <laughs> อยากออกมาเกียนว่างั้นโรเจอร์จูเนียร์ตกใจและโกรธมากกับสิ่งที่เห็น เลยจัดการอัปเปอร์คัตจนร่างของโรเจอร์ซีเนียร์เนี่ยทะลุเพดานหายลับไปกับตาครับ <laughs> นั่นคือตอนจบภาค ห้า นะโอเคมาต่อกันในภาค หก ครับ หลังจากลากพ่อตัวเองกลับมาบ้านได้เนี่ยโรเจอร์และแม่ของเขาก็ไม่ได้มีชีวิตดีขึ้นเท่าไหร่ จนกระทั่งมีการประกาศการแข่งขัน tekken ครั้งที่ หก ขึ้นโรเจอร์จูเนียร์และแม่ของเขาตัดสินใจเข้าร่วมทัวร์นาเมนต์เพื่อแก้ปัญหาทางการเงินของครอบครัว เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะจิงโจ้บ้านเองทำบัญชีด้วยวะแล้วตกลงพวกเองทำอาชีพอะไรกันวะ <laughs> โดยในตอนจบของภาค หก นะครับโรเจอร์ซีเนียร์กำลังสอนการชกมวยให้ลูกของเขา อยู่ดีๆ แม่ของโรเจอร์จูเนียร์ก็เข้ามาด้วยอาการฉุนเฉียวและโชว์รูปที่โรเจอร์ซีเนียร์ไปเกาะแก่จิงโจ้เพศเมียตัวอื่นให้ดู โรเจอร์พยายามจะอธิบายแต่ก็ไม่ทันโดนอัปเปอร์คัตของเมียตัวเองทะลุเพดานบ้านหายลับไป จบไปแล้วนะครับสำหรับที่มาที่ไปของอเล็กและโรเจอร์ เอาจริงๆนะผมว่าจะไม่ทำไอ้สามตัวนี้แล้วคือส่วนตัวเนี่ยผมมองว่ามันไม่เกี่ยวกับเรื่องหลักเลยแถมมันไร้สาระมากด้วยแต่ไหนๆก็ไหนๆแล้วครับทำให้ครบนั่นแหละจะได้ไม่มีอะไรค้างคาใจกันขออธิบายเพิ่มเติมนิดนะครับเผื่อใครกำลังสงสัยว่าทำไมผมเนี่ยไม่เอา cutscene ตอนจบมาแปะไว้ในวิดีโอระหว่างที่เล่าเรื่องเลย เอาตรงๆนะครับคือส่วนตัวผมไม่อยากโดนลิขสิทธิ์ย้อนหลังครับไม่อยากเสี่ยงจะโดนด้วยคือช่องบินนี่ไม่ใช่เรื่องตลกนะครับคือเข้าใจใช่ไหมครับหลายคนที่ช่องบินไปแล้วเขาต้องมาเริ่มนับหนึ่งใหม่เนี่ยถ้าคนที่มีฐานชื่อเสียงอยู่แล้วมันก็ดีไปแต่อย่างผมเนี่ยถ้าเริ่มใหม่นี่โอ้โหท้อท้อจนแบบอาจจะหมดกำลังใจไปเลยก็ขอไม่เสี่ยงดีกว่านะครับแต่ว่าผมก็ไม่นิ่งนอนใจนะเอาเป็นว่าเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ตอนจบของแต่ละตัวละครไว้ใน description ละกันกดเข้าไปดูกันเองนะครับก็สำหรับวันนี้เนี่ยผมเต้เลด Channel ขอตัวไปก่อนนะครับผมเจอกันใหม่สำหรับตัวละครต่อไปเช่นเดิมอย่าลืมกด subscribe ไลค์แชร์ด้วยนะครับจะช่วยให้ผลงานออกเร็วขึ้นอันนี้พูดจริงนะเพราะกำลังใจจะมาโอเคสวัสดีครับสหายร่วมอุดมการณ์ทั้งหลาย